สวัสดีครับผมจะมาประกาศประกาศรับซื้อธนบัตรนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ แต่ช่วงนี้ทางร้านไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆเพราะว่า ช่วงนี้ยุ่งมากเลยครับ ลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับนำธน นำเหรียญนำธนบัตรมาขายนะครับเพราะเยอะมากเลยนะครับ ทางร้านเลยยุ่งมากเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดติดตาม วันนี้ผมประกาศรับซื้อนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ นะครับ เก่าๆแบบนี้ลองสังเกตนะครับ ลองสังเกตด่วนเลยนะครับ ถ้ามีแบบที่ผมอธิบายนะครับ คุณได้รับเงินแน่นะครับ ผมซื้อจริงนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับนะครับ และคุณฟังที่ผมพูดด้วยนะครับ ว่ารับซื้อแบบไหน บางคนนะดูแป๊บเดียว แล้วคุณก็มาหาแล้วก็บอกว่าทางร้านว่ารับซื้อไม่จริงหรอกอ่าแล้วคุณตรงกับทางร้านหรือเปล่านะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจทางร้านด้วยนะครับนะครับ ผมรับซื้อด่วนเลยนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ เพราะว่า บางคนยังไม่เข้าใจว่าแบบรับซื้อแบบไหน เพราะมีมีการจำนวนการผลิตเยอะมากนะครับ ที่ขายได้แบบที่ขายไม่ได้นะครับให้เข้าใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ก่อนนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ทุกท่าน ไอ ดี ไอ ขออภัย ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับนะครับ ทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับนะครับ ย้ำนะครับ เข้ามาที่ไลน์ก่อนนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ คุณไม่เสียไม่เกินแปดนาทีครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นวันนี้ทางร้านจะรีบไปนะครับ เพราะว่าทางทางร้านจะลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ ช่วงนี้นะครับนำของมาขายนะครับนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ทุกท่านนะครับนะครับ นะครับ เชื่อนะครับ เชื่อใจเชื่อมั่นทางร้านนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอ่ะผมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับใบใบอ่าแบงค์เก่าแบงค์นี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ คือเป็นแบบปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า แบบที่สองนะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ผมได้มาอีกแล้วนะครับ ทุกท่านมีอยู่จริงนะครับ นี่แบบที่สองนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขนะครับ <coughs> ที่ผมอธิบายไปคลิปแรกนะครับ ที่ผมนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ เนี่ย ถ้าใครพบเจอนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้หยิบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นตองเกือบหมดนะครับ ผมได้มาอีกแล้วนะครับ ได้ได้มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับนะครับ ตองเกือบหมดเลยเห็นไหมครับสอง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 เนี่ยเหลือห้าตัวหนึ่งเกือบไปแล้วนะครับ ถ้าตองสองตองสองหมดนะครับ ได้เงินใช้เยอะมากเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ และผมบอกเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับนี่คือตองแปดนะครับ นี่ผมอธิบายไปนี่ถ้าสภาพสวยๆอย่างนี้ ราคานะครับ ไม่ต่ำหลายหลายตังค์นะครับ ทุกท่านถ้าสภาพสวยๆแบบนี้ลองสังเกตนี่ครับ เห็นไหมครับ ตองสองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตองแปดนะครับ เห็นไหมครับ เกือบตองนะครับ ขาดตัวเดียวนะครับ เห็นไหมสองสองสองอ่าแปดแปดแปดเห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหม นี่มีอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่มีแค่แบงค์เดียวนะครับ ไม่ใช่มีแค่ใบเดียวนะครับ ทุกท่านทุกท่านยังไม่สังเกตเลยนะครับ เห็นไหมลูกค้านำมาขายผมจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยได้มาอีกแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นสองใบแล้วนะครับ เป็นสองใบแล้วนะครับสองสองแปดแปดเห็นไหมครับ ถ้าสภาพสวยๆส่งรูปมาประเมินราคาเราตีราคาให้สูงนะครับ ถึงหนึ่งร้อยเท่าตัวเลยนะครับ อ่า แล้วนี่นะครับ นี่ธนบัตรนี้เห็นไหมผมบอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นนะครับเยื่อนเห็นไหมครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ทุกท่านสังเกตแค่นี้เห็นไหมเนี่ย คือปั๊มเคลื่อนเห็นไหมครับ ทุกท่านปั๊มเคลื่อนเนี่ยคือนี่ผมได้มาอีกแล้วนะครับ ได้มาอีกแล้วใหม่ๆด้วยนะครับ ใหม่ๆสดๆนี่ถ้าคือปกตินะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่าน นี่มันจะอยู่ในเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวเส้นนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ข้างในเส้นนะครับ ถ้าออกมาข้างนอกเส้นเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับหยักๆเนี่ย ถ้าออกมาตรงนี้นะครับ มีมีราคานะครับเนี่ยเดี๋ยวขอซูมซูมเข้าไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออภัยขออภัยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฟังให้เข้าใจนะครับ ถ้าออกมาจากเส้นนะครับ เห็นไหมเข้ามากินเนี่ย เห็นไหมครับ ทุกท่าน นี่เห็นไหม คือแบงค์ที่สองเนี่ยแบงค์แบงค์ข้างล่างนะครับ แบงค์ข้างล่างนะครับ ดูแบงค์ข้างล่างเห็นไหมครับ คือถ้าแบบนี้คือปกตินะครับ เข้ามาข้างในเนี่ยคือปกตินะ ถ้าออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ เนี่ยออกมาข้างนอกนะครับ คือแบงค์เยื่อนนะครับ คือเลขเยื่อนมาถึงข้างนอกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือการปั๊มผิดพลาดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเยื่อนมาถึงข้างนอกเลยเห็นไหมเนี่ยใบนี้ก็มีสองใบแล้วนะครับ เห็นไหมลูกค้านำมาขายลูกค้านังสังเกตนะครับ ทุกท่านลองสังเกตขายได้จริงนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่มีแค่ใบเดียวนะครับ ไม่มีแค่แค่ใบเดียว บางคนบอกมีแค่ใบเดียวอ๋อมีอยู่อยู่ทางร้านนี่แหละ ไม่มีหรอกอ่าคุณลองไม่สังเกตนะครับ คุณลองสังเกตเนี่ย คุณได้เงินแน่นอนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใบนี้ก็ขยื่นนะครับ เห็นไหม ขยื่นเกือบติดเลยครับ เกือบติดขอบ ถ้าเป็นแบบปกตินะครับ แบบปกติเนี่ยเก่าๆแบบนี้นะครับ เรายังไม่ได้รับซื้อนะครับเห็นไหมเนี่ยคือปกตินะครับ เนี่ยคือเข้าเส้นนะครับ เป็นเข้าในเส้นนะ อยู่ในเส้นนะครับ ทุกท่านเนี่ย นะครับ ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีใครพบเจอนะครับ ใครพบเจอแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะซูมออกให้นะ นะครับ ถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับ นี่ เยื่อนนะครับขยื่นนะครับนะครับ เลขเลขเลขจะเคลื่อนนะครับ เคลื่อนไปถึงนะครับ นี่ทางขวามือเรานะครับ ดูธนบัตรนะครับ ลองสังเกตนะครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ สังเกตไปพร้อมๆกันนะครับ สังเกตไปพร้อมๆกันว่าธนบัตรของคุณเหมือนกับเราหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเหมือนนะแบบนี้นะ เรารับซื้อจริงนะครับ จ่ายจริงที่ช่องของผม ผมได้มาแล้วครับสองใบนี้นะครับ เห็นไหมสองใบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือปกตินะครับ ทุกท่านเนี่ยคือปกติเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเส้นเข้ามาแบบนี้นะคือคือธนบัตรปกตินะครับ แบบนี้คือปกตินะ เลขเป็นแบบนี้นะครับ ปกติยังไม่ขยื่นมาถึงนี่นะครับ ถ้าขยื่นมาถึงนี่เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหมนี่ขยื่นมาเห็นไหม นี่เห็นไหม ขยื่นมาเกือบติดขอบเลยเห็นไหม เขาเรียกว่าตัวเลขขยื่นนะครับตัวเลขขยื่นมาถึงนี่นะครับพิมพ์พิมพ์เยื่อ เลื่อนนะครับพิมพ์เลื่อนพิมพ์เลื่อนครับ พูดง่ายๆพิมพ์เลื่อนนะครับการพิมพ์เลื่อนนะครับมีอยู่จริงนะครับผมไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะครับผมมีสองใบแล้วนะครับถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับรับซื้อด่วนเลยส่งรูปมาประเมินราคาและนะครับผมให้ราคาสูงหนึ่งร้อยเท่าตัวนะครับหนึ่งร้อยเท่าตัวคุณลองไปหาลองไปหารดูนะครับนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับผมให้แน่นอนเลยครับใบละ สองพัน บาทนะครับผมบอกเลยถ้าคุณลองเอานะครับยี่สิบบาทอ่า อ่ายี่สิบบาทไปคูณหนึ่งร้อยนะครับไปคูณหนึ่งร้อยได้ สองพัน นะครับทุกท่านนะครับได้เท่าตัวเลยครับบอกเลยนะครับถ้าใครใครพบเจอแบบนี้ขออภัยนะครับนี่ใครพบเจอนะครับย้ำนะครับต้องเป็นเลขเคลื่อนนะครับเลขเคลื่อนเท่านั้นนะครับเลขแบบปกติเราไม่รับซื้อนะครับเป็นเลขเคลื่อนนะครับต้องขออภัยนะครับผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อด่วนลองเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ให้ผมจะบอกเลยนะครับบางคนยัง ดูแบบโอ้โหแป๊บเดียวอะแล้วคุณก็บอกว่าของคุณแบบมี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 ถ้าแบบนี้คือปกตินะครับทุกท่าน นะครับคือปกติเลขคือปกติไม่รับซื้อนะครับนะครับยังไม่ขยื่นเห็นไหมถ้าเราเคยเห็นไหมครับเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจจริงๆมันขยื่นมาถึงนี่เห็นไหมครับเกือบติดขอบเห็นไหมเกือบชิดขอบเลยเห็นไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีอีกใบนึงเนี่ยเนี่ย เนี่ยติดขอบเลยเห็นไหมครับติดขอบเลยครับขยื่นมาถึงนี่เลยเห็นไหม แบบนี้มีราคานะครับอย่านำไปใช้เด็ดขาดนะครับอย่านำไปใช้เด็ดขาดนะครับผมบอกไว้เลยถ้านี่แบบนี้ก็มีราคานะครับเนี่ย นะครับเหลือตัวเดียวนะครับสองสองเห็นไหมครับตองสองนะครับเกือบสองสองหมดถ้าถ้าสองหมดผมให้ราคาสูงนะครับเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวครับสอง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 เห็นไหมครับทุกท่านแบบนี้มีราคานะครับเหลือห้าเหลือโอ้โหแบบขาดตัวเดียวถ้า นะครับถ้ามีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับส่งรูปมาประเมินแล้วราคาได้เลยนะครับผมรับซื้อจริงนะครับขอสภาพสวยๆนะครับถ้าสภาพสวยๆแบบไหนผมรับได้หมดขอให้ทุกท่าน ถ่ายรูปมานะครับถ่ายรูปมานะครับลองมาให้ทางร้านประเมินราคาก่อนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับ